กันที่สำนักงานปปทเขต8กันบ้างนะครับรวมกับสำนักงานปปชนะครับประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกรมน ติดตามโครงการก่อสร้างสะพานในพื้นที่ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยนางสาวณฐพรสิทธิชัยกับผู้อำนวยการปปทเขต8นะครับในมอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตปปทเขต8นำโดยนายธรรมนูญคงรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกัน การทุจริตในภาครัฐนะครับลงพื้นที่ร่วมกับปปชประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกรมนจังหวัดสุราษฎร์ธานีติดตามโครงการก่อสร้างสะพานจุดตัดทางรถไฟสายแยกทางหลวง41ท่าเรือใต้นะครับบรรจบทางหลวงหมายเลข401เขาวัวควายสุราษฎร์ธานีงบประมาณก่อสร้างนะครับ200กว่าล้านบาทดู
อืม
โดยได้รับข้อมูลประชาชนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยดำเนินการล่าช้านะโครงการดังกล่าวนะอาจไม่แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่สะดวกในการสัญจรและมีผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันตรงนี้นะครับอินค้างอยู่
นะคะจากการลงพื้นที่ค่ะคณะตรวจติดตามได้มีการรับฟังการสรุปการดำเนินโครงการคณะกรรมการตรวจรับงานจ้างและก็ผู้ควบคุมงานค่ะเพราะว่าโครงการนี้ลงนามในสัญญานะคะเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2567 กำหนดระยะเวลาดำเนินการ 900 วันค่ะโดยจะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 25 สิงหาคม 2567โดยมีการแก้ไขสัญญาค่ะขยายระยะเวลาดำเนินการโดยเหตุสถานการณ์โควิดนะแล้วก็ระยะเวลาหยุดพักดำเนินการชั่วคราวช่วงเทศกาลถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2567 รวมระยะเวลาดำเนินการทั้งแมตเนี่ยค่ะ 1,000 กับอีก 13 วันการก่อสร้างมีอุปสรรคที่ทำให้ต้องหยุดดำเนินการชั่วขณะกรณีจุดตั้งเสาต่อมอใกล้กับทางรถไฟตรงนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะเนื่องจากว่าต้องรอการอนุญาตเปลี่ยนทางเบี่ยงการจราจรและการย้ายสายอานัตสัญญาณรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยกาคาดว่าจะได้รับอนุญาตและก็สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อในจุดนี้ได้ตั้งแต่วันที่
อืม อืม อืม
24 พฤษภาคม 67 นี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ถ้าว่าได้รับหนังสืออนุญาตดังกล่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม
อืม
67 นี้และก็จะส่งมอบพื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ
อ๋อหน้ามันค้างอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องได้รู้นะ
เห็นว่าจะเสร็จทันนะในเดือนสิงหาคมนี้แหละค่ะ
พี่น้องก็ต้องใช้ว่าทำไมค้างไม่เซ็ต
นั่นแหละ
ติดอยู่ตรงนั้นติดปัญหาปนีก็ต้องแก้กันไป
ค่ะ